วันนี้ฝนตกครับแล้วค่อนข้างมืดครับพรุ่งนี้นะครับเรามีหนูไปส่งที่อำเภอกระนวนนะฮะ คือหนูเนื้อครับให้ตัวแทนจำหน่ายอีกก็เหมือนเดิมครับวันนี้แพ็คของไว้ตอนกลางคืนเลยนะครับเพราะว่าตอนเช้าเราต้องรีบไปแต่เช้านะครับเพราะช่วงบ่ายเรามีไปส่งหนูที่ จังหวัดเดชอุดมต่อนะครับเราต้อง ไปแต่เช้าเลยต้องแพ็คหนูตั้งแต่ตอนกลางคืนครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็มีทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะไม่ว่าจะเป็นฝาปิดนะครับ โอ่งอยู่ในนี้ครับแล้วก็มีนี่ครับ นี่อันนี้สำคัญมากเลยครับนี่คืออุปกรณ์ครับ เหล็กอบโอ่งแบบใหม่นะฮะนี่นะครับนี่ เหล็กอบแบบใหม่สามารถทำให้หนูแบบ ดูสวยอะครับหนังตึงได้สบายครับแล้วก็หนูในตู้เย็นนี่ครับเต็มเลยครับ อันนี้ก็ฝนตกใส่นิดหน่อยนะครับนี่ เราก็แพ็คไว้คืนนี้นะฮะพรุ่งนี้เราก็จะได้เดินทางแต่เช้าเลยนะครับ
ปี ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าครับ
ค่ะ
ประสบปัญหาอะไรบ้างครับปีกว่าเนี่ย
ปีกว่านี้ก็ส่วนมากก็ระบบ ระเฒ่าแก่ไป
อ่า ก็คือเฒ่าแก่มีโอกาสไหมมันก็จริงๆสัตว์ฟันแทะอยู่ได้ประมาณสิบปีนู่นแหละครับ
อ๋อ
ครับแต่ขึ้นอยู่กับว่า
ใช่อ๋อเป็นโรค
ตัวไหนมันแข็งแรงไม่แข็งแรงเพราะว่าหนูตามธรรมชาติเขาไปหากินได้ตามธรรมชาติเขา
อืม
ป่วยเขาก็ไปกินสมุนไพรที่เขาต้องการเพื่อให้หายป่วยแต่อยู่ในบ่อถ้าเราให้แค่อาหารอย่างเดียวที่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมันก็
อืม อืม
ไม่มีภูมิต้านทานนะครับมันก็อาจจะตายไว
อือๆ อืม
พิษแต่ก็คือเนี่ย อันนี้มันสามารถแงะให้กว้างหน่อยได้เนาะถ้าหนูตัวเล็กเราก็แบบนี้ถ้าหนูตัวใหญ่เราต้องให้มันกว้างๆขึ้นจ้ะ
อืม จ้ะ
คือเพื่อดึงให้มันกลางปีกกลางปีกเหมือนค้างคาว
อืม
ในการเสียบเสียบด้านหน้านะ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับตอนนี้นะฮะผมก็อยู่เส้นทางนะครับจากกระหนวนนะฮะไปที่โน่นนะฮะลำพองนะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ รถขนกันค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้นะฮะพื้นที่ตรงนี้ครับนี่ฮะตรงโกดังนี้ครับจะเป็นพื้นที่ที่ตัวแทนจำหน่ายเราจะ มาขายหนูครับจริงๆที่นี่ก็เป็นฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับที่อยู่ข้างหลังโกดังนี้ครับตอนนี้แกจะขยายมาในโกดังแต่ตอนนี้ประสบปัญหานะครับที่นี่ก็คือหนูไม่พอขายนะครับ อ่าพี่แกเลยนะครับ เอาหนูนะครับจากผมมาขายนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับต่อไปก็จะตั้งร้านตรงนี้นะครับนี่ ตรงข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับตอนนี้เราไปวางไว้ข้างในโกดังก่อน ครับ นี่เรามาดูกันเลยว่า ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ข้างหลังจริงเป็นบ่อหนูผมเคยมาส่งก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่งให้พี่แกประมาณสัก น่าจะเกือบปีแล้วมั้งครับแต่ไม่เคยมีหนูคืนให้ผมเลยเพราะว่าที่นี่หนูไม่พอขายนะครับแกก็เลยสั่งหนูที่ฟาร์มมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือสั่งหนูสองรอบนะครับจากสั่งพ่อแม่พันธุ์อันนี้มาสั่งหนูเนื้อมาจำหน่ายนะครับนี่ ข้างในตรงนี้นะครับพี่แกก็วางแผนไว้ว่าตรงนี้ทั้งหมดในโกดังเนี่ยครับเป็นโกดังเก็บของเก่าแต่แกว่าจะรื้อออกทั้งหมดแล้วแกก็จะ ทำเป็นบ่อหนูทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าหนูไม่พอขายนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปแนะนำให้รู้จักกับพี่เขาครับผม นี่ฮะอันนี้คือ หญิงเกร่งเรียกพี่ครับไม่เรียกแม่ครับเพราะว่าเก่งมากครับโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณพี่อะไรครับผม
พี่สายลุงค่ะ
พี่สายลุงครับผมมานั่งฟังกับพี่คุยกับพี่สายลุงรู้สึกว่าโอ้โห คือพี่แกตัวคนเดียวทำอะไรได้เยอะแยะมากมายมากตอนนี้เรื่องอะไรบ้างครับตอนนี้
ก็มีเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูป่า
เลี้ยงวัวเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงอะไรอีก
เลี้ยงหนู
เลี้ยงหนู
เออมี
ครับตอนนี้ก็คือขออนุญาตสอบถามครับเลี้ยงหนูมาประมาณกี่ปีแล้วครับตอนนี้
ปีปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าครับ
ค่ะ
ประสบปัญหาอะไรบ้างครับปีกว่าเนี่ย
ปีกว่านี้ก็ส่วนมากก็ระบบระบบน้ำเนาะ
ระบบน้ำครับ
เออระบบน้ำเพราะหนูมันเป็น สัตว์พันธุ์แทะมันก็มาแทะบางทีก็กัดเล่นน้ำท่วมบ่อก็มี
<laughs> ครับผม
เพราะเมื่อวันก่อนก็ได้ย้ายหนูออก บ่อเต็มเลย
<laughs> ครับ
อืมเพราะว่าเวลาที่เราทำจุกน้ำอ่ะเราไม่ได้ไปปิดจุกใช้จุกหนู
ครับผม อ่าอ่าโอ
ไม่ได้ไปจุดปิดจุกมันก็เลยไหลแรง
ครับไหลแรงมากเลยสวมบ่อโอเคครับแล้วอย่างอื่นมีไหมครับ
แก้แก้ใหม่แล้ว จ้ะ อย่างอื่นก็ก็มีหนูตายอยู่นะ
อ๋อครับ
ช่วงช่วงระยะสี่ห้าเดือนมาเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ตายเพราะอะไร
อืม พ่อแม่พันธุ์ตายเพราะอะไรก็คืออยู่ในช่วงของอากาศครับอากาศเปลี่ยนแปลงหนูป่วยนี่แหละครับ
เหรออ๋อ คิดว่าเป็นอายุปลดระวางไม่ใช่เนาะเฒ่าแก่ไป
อ่า ก็คือเฒ่าแก่มีโอกาสไหมมันก็จริงๆสัตว์ฟันแทะอยู่ได้ประมาณสิบปีนู่นแหละครับ
อ๋อ
ครับแต่ขึ้นอยู่กับว่า
ใช่อ๋อ
ตัวไหนมันแข็งแรงไม่แข็งแรงเพราะว่าหนูตามธรรมชาติเขาไปหากินได้ตามธรรมชาติเขาป่วยเขาก็ไปกินสมุนไพรที่เขาต้องการเพื่อให้หายป่วยแต่อยู่ในบ่อถ้าเราให้แค่อาหารอย่างเดียวที่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมันก็
อืม อืม
ไม่มีภูมิต้านทานนะครับมันก็อาจจะตายไว
อืม
นิดนึงนะครับ
ไอ้เราก็เอ๊ะไปเปิดบ่อ นอนตายอยู่เอ๊ะเป็นอะไรมันก็อ้วนๆอยู่นะแต่ทำไมถึงตายหรือว่า
<laughs> ครับผม จุกไขมันตาย <laughs> โอเคพี่
เออใช่ใช่ <laughs> อืม
นะครับก็ เลี้ยงหนูมาทั้งหมดปีกว่าๆแล้ว
จ้ะ
ขายหนูได้บ้างไหมครับ
ก็ได้ค่ะได้บางบางทีบางช่วงช่วงก่อนโควิดมานั่น แทบจะไม่มีหนูขายเลยหนูโตไม่ทัน <laughs> ตัวเล็กๆก็ได้ทำให้เขาเนาะ
<laughs> หนูโตไม่ทันใช่ไหมครับ ครับผมผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับผมเข้าใจว่าพี่ก็คือแต่ก่อนเรียกพี่อีกแล้ว
อ่า อืม
เอาพี่ก็ได้ครับเพราะว่ายังยังวัยรุ่นอยู่นะครับก็ ตอนผมมาส่งหนูตอนแรกเนาะก็มีหนูอยู่บางส่วนแล้วเนาะนะครับบางส่วนแล้วนะครับแกก็เลี้ยงก็คือก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมเข้าใจว่าแกโทรหาผมเพื่อที่จะต้องการขายหนูแต่ไม่ใช่ครับหนูไม่พอขาย
จ้ะอ่า
แล้วแกก็สามารถขายได้เองด้วยเนาะนะครับทั้งหมดมีกี่พ่อแม่พันธุ์นะครับที่นี่ครับผม
ตอนนี้ก็มามีอยู่ประมาณร้อยกว่าบ่อค่ะ
โอ้ร้อยกระบอกยังไม่พอขายไม่ธรรมดานะครับที่นี่นะครับ
อืม
โอเคครับขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมแล้วคิดยังไงถึงอยากจำหน่ายหนูเนื้อเพิ่มเติมครับ
ก็คิดว่าเราหาเราหาตลาดเองดีกว่าเพราะว่ารอคนมาซื้อพ่อแม่พันธุ์เนี้ยน้อย
อืมครับผม
เราเราก็ต้องทำหนูเนื้อออกตลาดเองก็คือไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้น
ครับ ครับ ใช่ครับจริงๆก็คือพูดถึงเรื่องการเลี้ยงหนูเนาะ
อืม จ้ะ
เราต้องเลี้ยงหนูเพื่อขายหนูเนื้อเป็นหลักอย่าไปคิดขายพ่อแม่พันธุ์เป็นหลักพ่อแม่พันธุ์คือเป็นกำไรเป็นโบนัสไปถ้าเรามีตลาดขายหนูเนื้อแล้วพ่อแม่พันธุ์เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อเราไปเองเพราะว่าเขาเลี้ยงแล้วเขาไม่รู้จะขายอะไรขายหนูที่ไหนใช่ไหมครับก็ส่งให้เราก็ยังได้อยู่เนาะ
ใช่
โอเคครับตอนนี้ก็มาสอนวิธีจะอบโอ่งวันไหนครับเนี่ย
อบโอ่งนี่เราคิดว่าจะลงลงมือวันที่ห้านะ
วันที่ห้า
พอดีลูกก็กลับมาเออจะ
โอ
ทำช่วย้กัน
มีคนมาช่วยครับเส้นทางตรงนี้อยู่ตรงไหนครับแม่อยู่ตรงไหนครับ
เส้นเส้นทางเส้นนี้เหรอคะ
ครับ
ถนนกระนวนน้ำพองค่ะ
ถนนกระนวนน้ำพองครับ
จ้ะเส้นกระนวนน้ำพอง
เลยกระนวนมากี่กิโลครับเนี่ย
กิโลเมตรที่แปดออกจากกระนวนมา
ออกจากกระนวนมากิโลเมตรที่แปดครับจะตั้งเนี่ยก็คือเส้นทางนี้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยู่หมู่บ้านอะไรตรงนี้ครับมีหมู่บ้านไหม
หมู่บ้านหนองโน
หมู่บ้านหนองโนครับตำบลครับ
ตำบลหนองโน
ตำบลหนองโน
จ้ะ
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเรานี่แหละนะครับแถวนี้ค่อนข้างจะบริโภคหนูดีนะครับจากที่
ใช่ ค่ะ
ดูข้อมูลมา
ค่ะ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงก็
คนก็เลี้ยงหนูเยอะอยู่นะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวยังไงเราค่อยมาดูกันว่าคุณแม่จะไปยังไงต่อนะครับรอบต่อไปเราค่อยมาดูอีกรอบนึง
จ้ะ
ก็ใครที่ขับรถผ่านเส้นนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมมาแวะมาชิมได้เนาะเนาะ
จ้ะ
โอเคครับวันนี้ผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอท่านกับคุณคุณพี่ดีกว่าพี่อะไรครับผม
พี่สายลุงค่ะ
พี่สายลุงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเหล็กอบโอ่งแบบใหม่นะครับที่
จ้ะ
ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับอ่านี่แบบนี้ครับเพราะว่ามันเหล็กเหล็กแบบเก่าแต่ก่อนนะครับพอพอเราอบไปหนูมันจะมันจะห่อ มันจะมันจะมันจะไม่ใหญ่แต่ถ้าใส่เหล็กตัวนี้มันมันจะดีมากๆคือมันจะห่อมันจะมันจะขยายหนูได้ได้ใหญ่อะครับก็คือเนี่ย อันนี้มันสามารถแงะให้กว้างหน่อยได้เนาะ
อืม
ถ้าหนูตัวเล็กเราก็แบบนี้ถ้าหนูตัวใหญ่เราต้องให้มันกว้างๆขึ้นจ้ะ
จ้ะ
คือเพื่อดึงให้มันกลางปีกกลางปีกเหมือนค้างคาว
อืม
ในการเสียบเสียบด้านหน้านะครับเสียบด้านหน้าคุณหนูจะเสียบข้างหลังเสียบด้านหน้าเสียบตรงขาหน้าขาหลัง เสียบนิดเสียบนิดเดียวนะครับไม่ต้องเสียบแบบไปลึกเสียบนิดเดียว ลองดูก่อนว่ากระดาษเป็นยังไงครับเนี่ย เริ่มต้นจากตัวหนูก่อนเนาะ ตัวหนูมันจะมีไซส์ S ถึง เอ็กซ์ แอล เนาะ
เจ็ดสิบ
ทำโอเคมันก็ใช้ใบมะกรูดทำให้มันแบบรู้สึกมีกลิ่นที่ ที่ชอบคือมันมีคนกินหนูอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่แบบว่าอยากกินแบบรสชาติหนูจริงๆไม่อยากไม่กินอย่างพวกนี้มาเกี่ยวข้อง
แม่น
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ย่านย่านหนูมีกลิ่นอยากกินแบบสมุนไพร
เลยใส่สมุนไพรเข้าไป
อ่าก็ตอบโจทย์เขาแล้วแต่คนมักแล้วแต่คนมักแต่ถ้าสำหรับผมส่วนใหญ่เขาจะเป็นอบเกลือเฉยๆก็คือหนูเนี่ยคันหนูซื่อๆเนี่ยมัน มันก็แซ่บของมันอยู่แล้วแต่ว่าเขาใส่เกลือมันจะดึงรสชาติหนูขึ้นเพิ่มมากขึ้น
อืม
ใส่เกลือมันจะรู้สึกแบบแบบแบบแซ่บมากเกลือครับนี่จะเป็นอบเกลือเนาะ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง